พ่อหนุ่มจอมลั่นนี่ครับบุกอย่างเดียวเลย บุก เอาละ ไม่ติดให้มันรู้ไปสิ ออกได้ถือว่าสุดยอดละ จะอยู่หรือจะไป อยู่ไหม อยู่ไหม <laughs> อยู่หรือเปล่า เอาโยกน้อย โอ้โห สุดยอด <laughs> สุดยอดเลย ทำไมของกินเยอะแท้รถคันนี้เนี่ย
แจกขนม
ขอบคุณครับ มีเด็กไหมล่ะ มีแต่ขนมบ่ เด็กมีไหมในรถ ไม่มี <laughs> ไปแล้ว ตัวแรงประจำทีมงานครับ ให้ขนมมาด้วยห่อหนึ่ง ขอบคุณมาก